อัสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้ต่อยอดพัฒนาก้าวหน้ามั่นคง ขอทักทายทุกท่านด้วยภาษายาวี ซึ่งเป็นภาษาที่นิยมใช้กันในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวไทยมุสลิมเท่านั้นที่พูดและใช้ภาษายาวี แต่พี่น้องชาวไทยพุทธหลายๆคน ก็สามารถใช้ภาษายาวี ในการสื่อสารพูดคุย สร้างความสัมพันธ์อันดี สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าอกเข้าใจ ตำบลมะรือโบออก จังหวัดนราธิวาส เป็นหนึ่งในตำบลตามโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเจาะไอร้อง แปด กิโลเมตร มีเนื้อที่ ห้าสิบสองจุดห้าแปดหก ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น สามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไร่ ประกอบด้วย สิบเอ็ด หมู่บ้าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น แปดพันแปดร้อยเก้า คน ลักษณะสังคมเป็นแบบพหุวัฒนธรรม มีทั้งมัสยิด ปอเนาะ วัด และสำนักสงฆ์ อยู่ร่วมกันภายในพื้นที่ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร มีรายได้เฉลี่ยประมาณ หกหมื่น บาทต่อคนต่อปี
พื้นที่ตำบลมะรือโบออกเป็นพื้นที่ผสมผสานระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิม พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ปกติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่ พอเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายปีเหลงทำให้พี่น้องประชาชนระหว่างพุทธมุสลิมเกิดหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ในการแก้ไขปัญหาก็มีโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนทำให้เราสามารถหลอมรวมระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมให้อยู่ร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เวลาประชุมสภาสันติสุขก็มีทั้งผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นร่วมกันพัฒนาพื้นที่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขที่สำคัญนะครับเราทำยังไงให้พื้นที่เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในส่วนของกิจกรรมเราก็จัดตั้งกลุ่มสหกรณ์นิคมปีเหลงระหว่างไทยพุทธไทยมุสลิมซึ่งกิจกรรมนี้มีการส่งเสริมอาชีพเรื่องของปั๊มน้ำมันเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ
ในส่วนของภาครัฐเขาได้มาส่งเสริมอาชีพให้กับคนไทยพุทธและพี่น้องไทยมุสลิม แล้วก็คนไทยเชื้อสายจีน โดยมีอาชีพต่างๆ เช่นเลี้ยงไก่ เลี้ยงแพะ และเลี้ยงงัว บางส่วนก็ส่งเสริมในเรื่องการเกษตร เช่นทำนา ทำสวนยาง สวนปาล์ม สวนผลไม้ จะให้ความรู้สนับสนุนปัจจัย เช่นหัวอาหาร พันธุ์สัตว์ พันธุ์ไม้ในการให้ชาวบ้านเพื่อไปต่อยอด ชาวบ้านจะสนใจมากนะครับในส่วนของอาชีพซึ่งตรงกับที่เขาต้องการ จะมีการสำรวจจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน โดยประชาชนเสนอความต้องการขึ้นมา โดยวิธีการยกมือในชุมชนนั้นๆว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไร ซึ่งชุมชนแต่ละชุมชนจะไม่เหมือนกันในการขอ
ตอนเด็กๆพ่อกับแม่ได้สอนไม่ให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับชาวไทยพุทธและให้อยู่อย่างสามัคคีอย่างผมเป็นมุสลิมมีเพื่อนเป็นชาวไทยพุทธตอนเย็นนั้นได้เล่นฟุตบอลได้เล่นน้ำแล้วก็ได้ร่วมกินข้าวด้วยกันครับ
โครงการพหุวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องกิจกรรมอย่างเดียวเราต้องสร้างความเข้าใจ จะสังเกตได้ว่าพื้นที่ตำบลมะรือโบออกคนพุทธพูดภาษายาวีได้คนมุสลิมก็พูดภาษาไทยได้พวกเราจะได้สื่อสารเข้าใจซึ่งกันและกัน
ผมก็เป็นคนไทยพุทธนะครับอยู่ในท่ามกลางของหมู่บ้านอิสลามรอบหมดนี่อิสลามทั้งหมดเลยเพื่อนผมนะเป็นมุสลิมทั้งนั้นแหละวันๆก็พูดแต่ภาษายาวีความผูกพันมันตั้งแต่เด็กมาจนอายุป่านนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดเหมือนเดิมเอาแกซีเยที่นี่แหละเอาแกพุทธที่นี่แกเจ๊นายูแหละแกเจ๊บเลยนะนะโอเค
Saya orang Islam, duduk ngaji kali dengan usia. Ambil budak sampai tua tak ada balah. Lepas tu saya makan, bakar-bakar saya makan, gila mari.
หมายว่ากิจกรรมของศาสนาพุทธแล้วก็กิจกรรมของศาสนาอิสลามเราทำร่วมกันตลอดเช่นงานแต่งงานของศาสนาพุทธแล้วก็ของศาสนาอิสลามก็อยู่ด้วยกันตลอดและทำงานช่วยเหลือกันตลอด
แผนดำเนินงานในอนาคตจะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างสันติมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมีอาชีพที่มั่นคงสามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขเรามีแนวคิดที่จะให้เงินกู้ให้กับพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมกู้ของสหกรณ์เพื่อที่จะประกอบอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
เป้าหมายอนาคตอยากให้ประชาชนกินดีอยู่ดีมีสุขตามเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว คือไม่รวยไม่จนแต่อยู่ได้ อยากฝากถึงนะครับพี่น้องไทยพุทธมุสลิมก่อนปี สี่สิบเจ็ด เราอยู่กันอย่างพี่น้องวัดเราไปมัสยิดเราช่วยณปัจจุบันนี้เราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ขอให้ทุกคนรักกันเหมือนเดิมนะครับ
ผมขอคนไทยทุกๆศาสนาทุกๆสัญชาติที่อยู่ในประเทศไทยอยู่สามัคคีแบบนี้ตลอดไป
การดำเนินงานของสภาสันติสุขตำบลมะรือโบออกอาจเรียกได้ว่าเป็นการสร้างสันติสุขแบบกลมกลืนคือทำให้ทุกคนในชุมชนได้ใช้ชีวิตร่วมกันพบปะพูดคุยกันในชีวิตประจำวันจนเกิดเป็นความรักความผูกพันกลายเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งโดยไม่จำเป็นต้องออกแบบกิจกรรมพิเศษใดๆอาศัยเพียงวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตที่สงบสุขในพื้นที่เป็นตัวเชื่อมประสานให้ทุกคนได้มารวมกันและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในตำบล สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร